สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาดูเบี้ยผักนะคะ ทุกคน เบี้ยผักตอนนี้นะ อ่า เขาก็จะมีเบี้ยผักเอาขึ้นมาขายนะทุกคน เพราะว่ามันจะเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะ ช่วงนี้เดือนหน้านี้มันก็จะปลูกผักหน้าร้อนทั้งหมดเลยนะคะ เนาะ ก็จะมีคนเอาเนี่ยเข้ามาขายแบบนี้ทุกปีเลยนะคะ ขนรถหกล้อขึ้นมาเลยค่ะ รถหกล้อขึ้นมาเลย เอาเบี้ยพันธุ์ผัก มาขายนะคะ นี่นะแขกมาสายนะ วันนี้มาซื้อสายนะคะ ขายไปเกือบหมดรถคันรถแล้วค่ะทุกคน มีทุกอย่างไม่ว่าสลัดตระกูลถั่ว แล้วก็เบี้ยพันธุ์มะเขือเทศ ส่วนมะเขือเทศนี่มีหลายสายพันธุ์นะคะทุกคน มีเยอะมาก มีให้เลือกหลายสายพันธุ์มากนะคะ ส่วนมากที่สวนก็จะปลูกแบบว่าหนึ่งสายพันธุ์ก็คือเก็บไว้ทานหน้าหนาวได้เป็นปีนะ ในห้องใต้ดินแล้วก็สองก็มะเขือเทศพันธุ์เชอรี่ที่ปลูกไว้ทำซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มะเขือเทศลูกใหญ่นะคะ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ก็ทำซอสมะเขือเทศอีกนั่นแหละ เอองงนะ พูดไปพูดมาก็งง แล้วก็มีอีกสายพันธุ์หนึ่งด้วย มะเขือเทศสำหรับทำสลัดนะ ลูกใหญ่ๆ เขาเรียกว่ามะเขือเทศพันธุ์หัวใจนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือเบี้ยพันธุ์มะเขือเทศนะคะสำหรับทำซอสมะเขือเทศเป็นลูกใหญ่แต่ไม่ใหญ่มากเป็นลูกสีแดงๆจริงๆแล้ว ถ้าคนที่เคยติดตามช่อง Ken ไลฟ์สไตล์จะมีลงให้ดูไปแล้วนะคะ ไม่ว่ามะเขือเทศที่ปลูกในสวน ไม่ว่าผักในสวน ไม่ว่าเรื่องการทำซอสมะเขือเทศ ลงให้ดูไปหมดแล้วเนาะ อันนี้เป็นช่องใหม่ อันนี้พันธุ์มะเขือเทศ แล้วก็พันธุ์ตระกูลถั่วนะคะ ถั่วของเมืองนอกเขาก็จะไม่เหมือนเมืองไทยเนาะ มันเป็นฝักสั้นๆ แต่ก็ตระกูลถั่วฝักยาวนั่นแหละค่ะนะคะ ไม่ว่าถั่วคล้ายๆถั่วลิสงบ้านเราแต่ไม่ใช่อยู่ในดิน เออเขาเรียกถั่วฟาจอรี่นะคะ ถ้าถั่วฝักยาวนี่เขาจะเรียกว่าฟาจอรี่นะนะคะ มีชาวบ้านมาซื้อกันเยอะแยะมากมายนะคะ วันนี้แขกมาสายมาเกือบสิบโมงแล้วเกือบไม่เหลือให้ซื้อแล้วค่ะ เกือบไม่เหลือแล้วแขกก็มาซื้อได้แค่มะเขือเทศนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ มีหมดเลยนะทุกคน นี่นี่สะระนงสะระเนนะ พวกสมุนไพรเมืองนอกมีหมดใบไทม์ใบบาซิลิก ใบผักชี แล้วก็เนาะมีกิ่งพันตอนสะระนงสะระเนมีหมดเลยนะทุกคน อันนี้เป็นตระกูลพวกสมุนไพรนะคะ หอมใหญ่หอมแบ่งหอมหัวใหญ่หอมอะไรก็มีทุกหอมจะเอาหอมอะไรมีให้เลือกหมดนะคะทุกคน นี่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 คือสมุนไพรนะคะ ที่นี่สะดวกสบายอย่างนะ พวกเราแค่ชาวบ้านแค่เตรียมดินไว้นะคะ พืชพันธุ์ผักจะปลูกอะไรมีมาขายให้แบบนี้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องไปนั่งเพาะให้ยุ่งยาก ไม่ต้องไปนั่งลุ้นว่ามันจะติดหรือไม่ติดมันจะเกิดหรือไม่เกิดเห็นไหม พันพันกิ่งกิ่งตอนผลไม้ก็มีนะคะนี่มีทุกอย่างไม่ว่าหม่อนขาวไม่ว่าส้มไม่ว่าเชอรี่ไม่ว่าแอปริคอตไม่ว่าลูกแพรจะเอาอะไรนะคะสามารถออเดอร์ได้หมดเลยนะคะจะมีพันกิ่งตอนมาขายให้เรานะคะที่นี่เขาจะมีมาขายทุกวันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์นะคะใครจะซื้อนำมาซื้อตรงนี้ได้หมดเลยสำหรับชาวบ้านนะคะมาเป็นหกล้อก็จะหมดแล้วเหมือนกันนะคะทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะหน้าร้อนจะมีอะไรให้ดูสวยงามเยอะมากค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ